เปาเอ้ย มากินข้าว
ครับอ้าย อ้ายกินข้าวนำหยังมื้อนี้
นี่ละกับนี่ล่ะ
อ้ายเฮ็ดกับข้าวแต่ด้น กินกับแจ่วนี่บ่
กินไปก่อนน้อเงินเดือนอ้ายออกก่อนค่อยไปกินอาหารดีๆ
ครับ
ข้าวเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ แล้วอีกอย่างเราสองคนน่ะต้องใช้พลังงานหลาย
อ้ายครับ
มีหยังล่ะ
พ่อกับปู่ก็เป็นแบบเราบ่ครับ
บ่แม่นแต่พ่อกับปู่ได มันเป็นมาแต่ปุแต่ปู่รุ่นพ่อของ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 พ่อที่สืบทอดกันมา
แล้วพ่อกับแม่รักกันได้จั่งใดครับอ้าย
อ้ายได้ยินพ่อเว้าให้ฟังว่าแม่เป็นคนงามที่สุดในหมู่บ้าน มีหนุ่มมาจีบบ่ขาดสาย แต่แม่ก็บ่เคยสนใจ จนพ่อใหญ่ย้านแม่ขึ้นคานเลยเว้าหยอกแม่ไปว่า สิมักไผก็มักไปโลดนะ อย่าสิเลือกหลาย มีคืนหนึ่งแม่ไปเที่ยวงานวัด พ่อก็ไปกับหมู่นำ เล่นเล่นสักพัก แม่ก็ปวดเยี่ยว ก็เลยไปเยี่ยวหลังพุ่มไม้แถวนั้นล่ะ
แล้วจั่งใดต่อครับ
แม่เยี่ยวกำลังสิสุด พ่อก็ย่างมาเยี่ยวหม้องพุ่มไม้เดียวกัน พอแม่เห็นเท่านั้นล่ะ แม่ตกใจกระโดดถีบพ่อสองขาเลย พ่อก็เลยล้มทับน้ำพี่หมอบแถวนั้นล่ะ
ฮะ
แม่ฮ้องเสียงดังโวยวาย คนแถวนั้นก็ฟ้าวมาเบิ่ง พ่อตกใจลุกขึ้น พร้อมท่าฮ้อนแอแบบนี้ล่ะ
ฮะ
พ่อแม่เห็นเอลพีของพ่อเท่านั้น แม่ก็ตกหลุมรักเลย แล้วบัดนี้ แม่ก็ตกหลุมรักพ่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
นิยายรักโรแมนติกคักเนาะ พ่อกับแม่เรา
หลังจากนั้นพ่อก็ฮักแม่หัวปักหัวปำ เพราะว่าแม่เป็นคนใจดีฮักคนที่ภายในบ่แม่นรูปลักษณ์ภายนอก แถมพ่อยังบอกอีกว่าสิฮักไผให้เลือกคนคือแม่ มันจั่งสิอยู่นำกันได้
ครับอ้าย ซั้นผมออกไปเฮ็ดงานกลุ่มกับหมู่ก่อนเด้อครับ
นัดหมู่ไว้จักโมงล่ะ
เก้าโมงครับอ้าย
อืมซั้นก็ฟ้าวกินฟ้าวไป
ครับ
ข้ามทางนั่นระวังรถระวังเรือแหน่เด้อ
ครับผม เพื่อนเรามาแล้ว
จักแม่นมึงมาให้คนถาเนาะ อยู่เฮือนอเมริกาบ่ มาสายตลอด บ่ต้องมายิ้มให้กูดอก กูบ่ใจอ่อน สายแล้วข้อมูลที่มึงหามา มีหยังแหน่
นี่เด้
สกอแบ่งกัน คนละหัวข้อ
เราไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
กูละรำคาญบักเป่าว่ะ มึงบ่รำคาญมันบ่อานนท์ขนาดกูเป็นหมู่มันกูยังรำคาญมันเลย
เจ้าคือเว้าแบบนั้น ถ้าอ้ายเปาได้ยิน อ้ายเปาสิรู้สึกจั่งใด
ให้มันได้ยินไปโลด กูบ่สนใจมันดอก
สิเว้าหยังก็คิดแหน่ เจ้าคิดว่าอ้ายเปาอยากเป็นแบบนั้นอยู่บ่ คนเราก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนั่นล่ะ ตอนที่เจ้าบ่สบายใจ ไผล่ะสิเป็นคนรับฟัง
เฮ้ยเพื่อนถึกสาวทิ้งมาแม่ง
เฮ้ยเพื่อนบ่เป็นหยังหาใหม่เราก็ได้ คนอื่นมีอีกเยอะ ส่ำผู้สาวคนเดียว
มีหยังอ้ายเปาก็แบ่งปัน เจ้าบ่รู้วิชาคณิต อ้ายเปาก็สอน
นี่ข้อนี้เฮ็ดแบบนี้ ตอบลงไป เขียนโจทย์ นี่เอาอีกนี่ข้อสอง ข้อสองใหญ่นี่ หาบวกลบเข้ากันให้ได้
หมู่ดีแบบนี้เราควรสิรักษาไว้บ่แม่นบ่ เมื่อเราเป็นหมู่กันแล้วเราต้องยอมรับเปิดใจในสิ่งที่เขาเป็น
สิว่าไป กูก็เว้ากับมันแรงไปอีหลีหั้นล่ะ
มาแล้ว เว้าหยังกันน้อ
เฮ็ดงานแล้วเรียนเรือนกูบ่ เออ ไปตั้งสองคนนั่นล่ะ แม่กูเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าซุมมึงนำ มีของโปรดมึงนำเปล่า
อืม ไปก็ได้
ฟ้าวๆเฮ็ด กูแล้วแล้วไดนี่
เอ้า มึงคือแล้วเร็วแท้ โอ้ ให้กูเขียนแบบหลายเพิ่นเขียนน้อยเดียวหนึ่ง
โอ้ยสิบ่นหยังก็แบ่งกันแล้วตั่ว
บ่เอาไปเขียนอีกเลย
บ่เด้ออุ้ย
โอ
แบ่งกัน้แล้ว เขียนไป
เขียนแบบหลายเว้ย
เดียวหนึ่ง